นี่พี่น้อง
โอ้เห็ดไข่พี่น้อง เอามีด อุ้ยดอกงาม กระตาเขาดิ
ตาก็บ่ทันเอา
บนละน้อยเด้อพี่น้องบนละ4-5 ดอก สีสัน
อยากลง
อีกมือเด้อครับผมแล้วก็เจอกันนะครับมื้อนี้บรรยากาศ คือฟ้าคือฝน เขตอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เด้อครับ มื้อนี้ก็มาตามล่าหาเห็ดที่เก่าแล้วเด้อพี่น้อง ได้เห็ดหยังก็เก็บเบิดละพี่น้องเอ้ย บางคลิปก็ได้เห็ดหลายบางคลิปก็ได้เห็ดน้อยเด้อครับก็ บ่ว่ากันเนาะก็ของเกิดตามธรรมชาติพี่น้อง ได้น้อยได้หลายเฮาหาได้หลายก็หลายไปพอเห็ดหลายก็ได้หลายพอเห็ดน้อยก็ได้น้อยแล้วครับ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกดอกหนึ่งครับ มาจากได้ดอกเดียว ดอกเดียวเก็บเอาก่อนเลย สิบ่ได้หลายกว่านี้แน่นี่พี่น้องเห็ดปวกดอกหนึ่ง เดี๋ยวก็ตามลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อครับบูสองดอก บูดอกนี้แตกแล้ว ติด ได้ดอกหนึ่งนะครับ เห็ดช่วงนี้ก็เริ่มสิ วายๆแล้วครับเริ่มสิบ่มีแล้ว เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ เสากิมเขาก็อยู่อีกบ่อนหนึ่ง ผมก็ย่างมาทางนี้คนเดียว เราก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เห็ดไข่เนาะ ไข่ดอกหนึ่งครับ หลังเขียวปึ๊ดเลย เห็ดไข่กับเห็ดปวกแล้วประเดิมเปิดคลิปมากับมาแล้วครับเห็ดไข่กับเห็ดปวกย่างละดอกนะครับ เห็ดมาสองดอกย่างละดอก
เม็ดไข่นำมา
เห็ดไข่ดอกหนึ่ง สิมาหาเก็บบักผีพวนน้ำเด้อครับมื้อนี้
ที่บอกพี่ควร ให้ FC พี่น้อง
FC เพิ่นอยาก
เพิ่นอยาก
เพิ่นสร้างเห็ดเพิ่นเลยขอบักผีพวนว่าขอซื้อแล้วผมสิแถมให้ครับ บ่สวัสดีพี่น้องกันบ่
ฮะ
ยังหลิวๆไปปัน ยังแท้ จุกกะกุบกุบคะเนี่ยแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เห็ดก็เริ่มสิ มีอยู่ครับแต่สิบ่หลายเด้อครับ ก็สิมีถ้าหาก็สิพอได้อยู่ดอกพี่น้อง
ล่าง
พี่น้องมาพอจูบเห็ดไข่บักอย่างหลายเลยครับ
จุ่มน้อยๆมันพี่น้อง กำลังออกบ่มีแต่ใด
พูน
อ้
พี่ เห็นบ่พี่
อื้อดอกบักใหญ่
เห็ดไข่ เก็บโดดแล้วพี่จักจูบนักดอก ก็สิได้บ่บักพี่พวน
ได้อยู่นี่ นี่พี่น้อง
โอ้พี่เลยฟ้าเห็ดไข่พี่น้อง เอามีดมา เอาเก็บเลย
ให้บ่าวเฉิดเก็บ
ให้เก็บเนี่ยจะเถื่อ เดี๋ยวเก็บดอกหน่อยก่อนเนาะ
อุ้ย ย่างมาหาบักผีปวนมาพ้อเห็ดไข่
พี่น้อง อุ้ยดอกงาม กระตาเขาดิ
ตาก็บ่ทันเอา
บ่คันมีแนวห้องอยู่
มีแนวห้องอยู่พี่น้อง
พี่น้องงามเฮีย กระตามาเลย ไปกระตาดิเอามา
ตาก็หัว
อุ้ยเห็ดไข่ไหม
นี่แม่จุ่ม
ฝุ่นทั้งฝุ่นบักอย่างหลายเลยพี่น้อง ขอเห็ดเก้าเห็ดก่อนละเด้อครับ พี่ครับพี่
มันได้แม่นบ่น่ะ นั่น
เอ้ยดอกบาน
เพอเวอร์อยู่
พี่น้อง เอาตะกร้าตะกร้าใส่ เดี๋ยวเก็บดอกจุ่มก่อน อุ้ยเห็ดไข่จะมาลายเลยมาทีนี้
มันมีคนเห็นจังได
ก็สิมีคนเห็นได้สิเป็นจังซี่
ก็จังห้อยตีนเพิ่นลงมาอยู่
ลงมาสิ
โอ้จนเน่า
มันบ่เน่า บ่ได้เน่าเด้
นะกำลังบาน
กำลังบานแต่ว่าเขาถือ
ลงไปนำบ่ได้เด้อพี่น้องทายสูง
ไอ้ เอ้ยเคยเน่าบ่ เบิ่งว่าพี่น้อง เห็ดไข่
ๆ
งามเลยครับ พี่จูบหนึ่งอยู่
มีอยู่นะข้างล่าง
นี่พอดีครับ
ฮะ
นี่ จูบมัน
หลุดลงไปแล้วพี่น้องน้ำฟัง บ่เฉิดลงไปผู้เดียวเด้อค่ะ
เห็ดไข่แหมจะได้บ่
ย่างมา
ถือนี่ไปเนี่ย
มาบอกพี่พวนนั่นนี่เฉิด
คือดอก หน่อยไปดอกแล้วเนาะตัวใหญ่เนาะ พี่น้อง
ตัวหน่อยตัวใดพอเอาเลย เพราะว่าอยู่น้ำกลางแปลนสูตร นี่
จะพอ
มันกำลังออกบ่บัดนี้
งาม
นี่
เออ เท่าไหร่พูดไหม เต็มเลย มันก็บ่จงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาเบิ่งพี่พวนได้เห็ดไข่ พี่พวนมันก็สิเริ่มแบบ
เริ่มไหวพี่น้อง
เริ่มไหว้ครับจักพุด
เขาสุกแล้วนกเขาก็กินเนาะ
สิได้เห็ดเพิ่นบ่น้อยเนาะ
ให้อยู่จังนี้จังหน่อยก็ยังดีเพิ่นอยาก
เนาะ พูดแล้วมันเขาเห็นเมื่อวานนี่
มันอยู่สูงเอาโผล่พี่น้องคันอยู่ต่ำๆ
ก็เอาเลย จีสนีก็เอาได้เลยเด้อครับ มาเห็ดไข่แล้วพี่น้อง หลายเติบด้วยครับมื้อนี้ พี่น้อง นี่
หือ
สั่นเห็นอยู่บางหนึ่งนี่ พี่เดียว อีกบางเดียวนี่ไหม
อือ หาย
นี่นะพี่เดียว
เดี๋ยว
พี่จีเห็ดไข่เลย โอ้ออกบอลจะสีเนาะ
อืม อืม
เก็บมาโลดเนาะ เอาไปบ่อย
เอาไว้ดอกใหญ่แล้ว หลายได้บ่นี่เนาะ
ต่อห้อง กลัวพี่น้องเก็บเนี่ยเราเลย ขายาวๆจะปาดเอาเลยพี่น้อง ไปลงอะไรอีก เห็ดปู
อืม
นี่ เห็ดมันออกบ่อย ดึงเอาเลยเดี๋ยวตัวนี้เนาะ จิ้มนี่ อาสิทายบ่ได้ ดังใจเด้อครับ
มัน อยู่นำฝั่งซีพี่น้องรุด
เป็นฟังซี่ครับ โอ้โหหมู่ หนึ่งบักกับบ่กี่ดอกครับทั้งออกหลาย
มาสิมาหาเก็บเห็ดปวก
พี่พวนบ่ได้พี่พวนได้เฮ็ดปวก
โอ้ย มาหลุด
ลูกก็สร้างครับ
อู้
ขายาวครับเพราะว่าใบไม้มันหลายหน่อยเนี้ย
ดินมัน
ดินมันดี บนละน้อยเด้อพี่น้องบนละ4-5 ดอกบนละ10 ดอก
แต่มันก็อยู่ไกลกัน
แต่อยู่ไกลๆกันแหละ เขาจะได้ปลูกพี่พวนให้เขาบ่
รับปากเขาแล้วเด้
เนาะต้องได้ รับปากแล้วต้องหาให้ได้ FC คือผู้มีบุญคุณครับผม
ออก
ใช่ขึ้นมาเลย
เฮ็ดทาน
เห็นบักพี่พวนหมองไดเนี่ย
คนละดอกสองดอก สามสี่ดอก ได้บ่อ่ะ
บ่มองละ4-5ดอก
มันออก ยับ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 แหม
มีดเอาไปดึง หาอยู่นี่แหละ
กำลังลงมา ว่าสิมาหาบักผีพวนไหมอ่ะ
พอเห็ดปวกก็เลยเอา เห็ดไข่ออกหมูบ่ใหญ่เด้อหมูละบ่กี่ดอกพี่น้อง
เห็ดปวก
เห็ดปวกผิด
ผิดบ่ถือ
ข้างล่างนี่บ่เห็ด ฝนก็ตกเด้อครับ ต้นผักชีพวนหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าหน่วยเขาสุกแล้วเขาโรยลงไปแล้วครับสุกโลนเบิดแล้วจะสิลงเหลือให้เพิ่นบ่นี่ มีแต่เครือผักชีพวนแหละครับตอนนี้ เครือผักชีพวนแล้วก็เครือบักยางครับพี่น้องฮู้จักบักยางบ่ หน่วย เหลืองที่ผมเคยถ่ายลงช่วงแรงๆครับผม ช่วงเดือนพฤษภา แถวนี้ยามคืน บ่เป็นตามาเลยครับ บ่ได้เว้าลบหลู่เด้อครับเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากิน เจียม เจียม โอ้บางหนึ่งเสากิมแล้วไปเก็บมา หมู่หนึ่งลายดอกวะ ฮะ ลายดอกเติบ ย่างไปคนละทางแล้วบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ
เอาบักผีพวนเด้อพี่น้อง แถมไปกำเห็ดค่ะ FC เพิ่นอยาก
มันก็มาเกิดอยู่กับน้ำนี่
เพิ่นอยากเพิ่นว่าแถมบักผีพวนแหน่เพิ่นว่าก็เลยได้รับปากเพิ่นแล้วก็เลยได้หา แถมเพิ่นค่ะเบิ่ง
เอาได้บ่
มันอยู่สูงไหมค่ะมันเอายากยาก ว่าเถิดเพิ่นก็สิปีนล่ะ ถึงบ่
ใครยืนบ่เป็นน้ำ
อยู่สูงโพดเนาะ
สีสัน
เพิ่นอยากลองกินเบิ่งเพิ่น
นี่หน่วยบ่ใหญ่ปานใดเลยครับหน่วยน้อยอยู่
หน่วยบ่ใหญ่ปานใด
ฝนกระตกพี่น้อง ผลไม้ป่า
เพิ่นอยากลองของป่าเบิ่งมันสิรสชาติจั่งใด
อยากลองของป่า เสียบปานใดติ
อุ่นอยู่สูงพู้นเอาได้บ่
เดี๋ยวลองมัน สูงเนาะเอาสิซอยเอามันก็ซอยบ่ได้
สูงปานใดก็สู้เอาพี่น้อง ไต่จ่อย
นี่
ป้าบัดนี้
พี่น้อง <laughs> สีสันสวยงาม แต่หน่วยบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ส่ำนี้เพิ่นก็
เดี๋ยวสิหาอยู่ถ้าได้อีกครับ
นี่ก็พอมีแรงแล้ววะเนาะ
มีแห้งอยู่
พอได้ชิมเนาะ
<laughs> ซีมเฮ็ดก็ได้เฮ็ดกวนก็ได้ เนาะ ไปเดี๋ยวไปหาอีกครับไป
ไป ลุ้นกันต่อค่ะ อยู่หน้ามุม
นี่เรียกกิมเห็ดปวกกิม ฮะ เห็ดปวกม่อม
มาแล้วมาแล้ว โอ้งามค่ะ
งามงาม
ให้เห็ดปวก
นี่เห็ดปวกนี่ดิอันนี้เห็ดหยัง
ให้เห็ดปวก
เห็ดปวกเลย ปวกหมองละน้อยเด้อครับ
ปวกหลงพี่น้องก็สิไหว้เลย
หมองละน้อยครับเก็บหลายๆบ่อนก็ได้หลายอย่างพี่ที่อย่างพี่ ใช่ล่ะ นี่ดิ เนี่ย
บ่เหยียบเอาเนาะนำทางเอาโลด
บางใดคลิปได้หลายก็ได้เฮ็ดหลายเด้อพี่น้อง คลิปน้อยคลิปหลายครับปะปนกันไปเด้อครับ
นี่เน่าแล้ว
เน่าแล้ว เห็ดไข่ทำเขาอยู่คาแล้ว
พี่น้อง
กำลังบานงามเลย นี่ก็ออกจากสีเนาะ
กินเที่ยงกินแล้ว เขายังเตะเสียเลยหาย
สีหนึ่งไปใส่
สีกหนึ่งพี่น้อง
เขายางเตะ
จุ่มบักใหญ่
ไม่ปาดออกหลาย เสียดายเห็ด หอมบ่ ว่ามันเห็ดไข่แล้ว
เปิดเข้ามากลาง
แม่นบ่ <laughs> แม่นอีหลี ใบไม้คุ้มไว้
โอ้ย เขาเก็บเขาบ่เห็น
โอ้เขาบ่เห็น พวกนี้มันออกประจำ ฝนกระตกเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บผักติ้วกันครับ
ผักติ้วแล้วก็สิไปส่งของค่ะ
สิไปส่งของนะพี่น้องเลยฟ้าวมื้อนี้ฝนตกนำ บักพี่พวนว่าสิเก็บฝาก FC ครับได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อครับ
มันอยู่สูงเนาะคุณ
ถ้า FC เพิ่นที่ผมรับปากไว้ว่าสิส่ง บักพี่พวนให้ก็ขอโทษหลายๆครับผมฝนมันตกนำ
ไหนน้อยๆ
ไหนน้อยๆครับ ฝนมันตกบัดนี้มันก็อยู่สูงนำ เดี๋ยวมาเก็บผักติ้วกันพี่น้องมาที่นี่ ฝนก็ตกครับที่ฟ้าไปส่งของนำ พวกนี้เห็ดไข่ออก ใช่ครับนี่ เขามาเก็บไปแล้วแหละ ใช้เห็ด วีบสารพัดเห็ดเลย
สารพัดเห็ด
มื้อนี้มานะมื้อนี้เนาะ
มาอยู่
<laughs>
เห็ดถ่านดำปื้อๆ
ฝนตกบ่มีคนเข้าป่า
เห็ดปวกก็อยู่ข้างล่าง เห็ดสารพัดเห็ดนั่นแหละ
มาเก็บผักติ้วกันพี่น้องนี่ผักติ้ว
เออหาเก็บเบิ้งหุ่นไปทางหุ่น ผักติ้ว เอาผักติ้วหยังแดง
ไฟแก่ๆมันอยู่
เก็บผักติ้วด้วยครับ เก็บผักติ้ว
ติ๋วอ่อน หยอดงามงาม
ติ้วมื้อนี้ครับเขาสิกินครับจะมีมันมีแดงกับขาวด้วยพี่น้อง เขาจะกินยอดขาว
แต่แดงเขาบ่นิยมพี่น้อง
แดงบ่นิยมมันฝาด ฝนก็ตก เด้ นี่ยอดแท็กซี่เขาเอานี่เนาะแต่เขาตัดไว้เขา มันเกิด
ค่ะ
นี่ เห็นไหม
หยอดงามพี่น้อง
ผักติ้วขาว ต้นมันมีหลายด้วยครับแต่ยอดมันบ่ค่อยมีเพราะว่าเขาเก็บไปแล้ว ต้นหลายโพดอีกจักหน่อยนี่เบิด เขาเด็ดยอดเดี๋ยวแล้วก็ปง โคนเห็ดไข่ไหมมีแต่ลูกเห็ดไข่ให้เขาปาดขาไป <laughs> ให้เขาปาดขาไปจะได้หลายเตือได้โพดนี่เนาะ
โอ้ออมโพนเลยลูกไข่
หอมโพดเลยลูกเห็ดไข่ไหมป้าดหอยแม่เอ้
บ่มีคนมาเห็นก็สิตัด
ย ว่าเขาเก็บไปแล้ว มีแต่ลูกเห็ด แต่เห็ดกำพร้า ฝนกระลิ่นบ่เศร้าเด้อพี่น้อง ที่น้ำน้องนี่ที่มีนี่สูบจากน้ำชีมาใส่เด้อครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วพี่น้องสิฝากไปส่งของ ถ้าบ่ได้ไปส่งของก็สิเก็บโดนอยู่ดอกเห็ด
หาต่ออยู่ดอกเนาะ
หาต่อพี่ควรโอ้คือรีตนเพิ่นแต่น้อนี่เนี่ยส่งไปให้เพิ่น น้อยๆเฮ็ดก็ได้เนี่ยครับ ผักติ้วก็
อีป่วนมันก็เริ่ม
ฟ้าวๆคือกัน
เบิดแล้วพี่น้อง มันสุกนกก็กิน
มันสุกเนาะมันกินมันอยู่สูงนะหมู่ที่เอาบ่ได้ก็อยู่สูงพี่น้อง่
ตำๆเขามาหาเห็ดเขาก็กองกินเบิดค่ะ
ถ้าเฮาเดี๋ยว
ติ๋วไปฝากเพิ่นนำ
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้ครับผมบางคลิปก็ได้เฮ็ดหน่อยบางคลิปก็ได้เฮ็ดหลายเด้อครับตามสภาพตามที่ย่างเจอแหล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หาเห็ด สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีๆเนาะมื้อนี้